เคยเกือบจะได้เป็นบอสแล้ว และเมียห้ามทัน ซึ่งชาวเน็ตก็อดใจไม่ไหวแหกคอมเมนต์บอกว่าหนูก็รอดค่ะ ไม่ชอบอะไรแบบนี้ สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวทันดารา เรามารับชมข่าวไปพร้อมๆกันเลยค่ะสุดช็อกเปิ้ลนาคร เกือบได้เป็นบอสแล้ว แต่ถูกคนนี้ห้ามไว้ทัน คนบันเทิงและชาวเน็ตแหกคอมเมนต์สนั่นเมื่อเปิ้ลนาคร โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมบอกว่าเกือบไปแล้ว นอกจากนี้ยังเขียนแคปชั่นเพิ่มเติมบอกว่าเคยเกือบได้เป็นบอสแล้ว และเมียห้ามทัน ซึ่งชาวเน็ตก็อดใจไม่ไหว แหกคอมเมนต์บอกว่าหนูก็รอดค่ะ ไม่ชอบอะไรแบบนี้ แม่จูนไม่ให้พี่เปิ้ลไป เพราะบอสสองคนจะอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้ รอดแล้วก็บุญนะคะเฮียเปิ้ล เกือบไปสมัครเรียนแล้วค่ะ จะมีทุกจังหวัดไม่แปลกใจทำไมผู้เสียหายเยอะจังคะ คนดีคิดดีทำดีเป็นต้น